สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอธิเวลากันสาชื่อเล่นชื่อเปา ป.2/3 ครูประจำชั้นชื่อว่าครูแตม อามีนา นามีนู นา มีปู กา ดูปู นูดูปู มานีมา นา กะอา ดู ปู นู ตา ดู ปู นู หู ดู ปู